วันนี้น้องมินจะมานะคะ
เล่นอะไรคะ
วันนี้สาวจะมานะคะ สาวน้องมินจะมา
เล่นอะไรคะ
มาเล่นเล่นเล่นอันนี้หมุนหมุนค่ะ
หมุนยังไงหมุนยังไงหมุนที่ที่ไหนอ่ะ
ตรงตรงหน้าตรงตรงใกล้ๆ
เหรอแล้วมันจะต้องเอาใส่อะไรต้องเอาใส่อะไร
เอาใส่ขา
ไหนใส่ยังไงดูซิ อ๋อใส่ขาอย่างนี้ อ้าวแล้วก็บอกวิธีบอกวิธี
หมุนอย่างนี้นะคะ
อ่าบอกวิธีบอกวิธีบอกวิธีด้วย
สวัสดีค่ะน้องมินจะมาหมุนแบบนี้นะคะ
อ่าก็สวัสดีไปแล้วอ่ะอ่าทีนี้ก็บอกวิธีเลยค่ะ บอกวิธีก่อนบอกวิธีก่อน
สวัสดีวันนี้ที่แล้วนะคะ
มองกล้องดูสิ
ขอวิธีเลยนะคะ
เออเออสำหรับเด็กอะไรอายุเท่าไหร่คะเล่นเนี่ย
อายุว่าอายุสิบแปดขวบ
อ๋ออายุสำหรับเด็กอายุสิบแปดขวบใช่ไหมเด็กอายุสี่ขวบห้าขวบเล่นได้ไหมคะ
เรียนได้
เล่นได้ อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่
ห้าร้อย
ซื้อมาราคาห้าร้อย ห้าร้อยเขามีทอนตังค์ไหมเนี่ย
มี
มีทอนเท่าไหร่
ห้าสิบหก
อ๋อห้าสิบหก ซื้อมาห้าร้อยแล้วก็ทอนตังค์มาห้าสิบหกบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออตกลงมันราคาเท่าไหร่คะ
ห้าสิบหกค่ะสิบแปดสิบเก้า
อ้าว อ้าว มั่วแล้วไอเนี้ยไอตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ห้าร้อยหมื่น
ฮะ
ห้าร้อยหมื่น
โอ้ ตกลงจะยังไงเนี่ยเอาอย่างเอาบอกวิธีเอาเริ่มเล่นยังไงเอาว่าไป
เล่นเล่นแบบหมุนนะแบบอย่างนี้
อ่าบอกบอกบอกน้องๆบอกพี่ๆที่จะเล่นต้องระวังอะไรมั่งเรื่องอันตรายยังไงมั่ง
อย่าเล่นนะคะมันจะมันจะอันตรายมากเลยเด็ก
มองกล้องด้วยสิคะ
เด็กเด็กผู้หญิง ตอนเด็กๆก็เล่นได้หนึ่งคะ
เด็กผู้หญิงเล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เด็กผู้ชายเล่นได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะ
ผู้ชายเอาไว้ผมพี่ชายผมสั้นผู้หญิงผมยาวผู้ชายเล่น
อ่ะ
ผู้ชายผมสั้นเล่นไม่ได้ผู้หญิงผมยาวต้องผู้หญิงผมยาวต้องต้องเล่นได้
ไหนผมยาวแค่ไหนไหนไหนผมต้องเป็นแบบไหน อันนี้เขาเรียกว่าผมผมแบบไหนเนี่ยเขาถักเปียใช่ไหมเนี่ยใช่ถัก
ใช่
ใช่ถักเปียไหม
ใช่ผมก็ยาวขึ้น
ผมก็ยาวขึ้น
ผมไม่ใช่ผมก็ยาวลง
ผมก็ยาวลง
ใช่ผู้ชายอะยาวแค่นี้
เหรอ
ใช่เขาไม่ได้ตัดผมเลยสักหน่อย
อ้าวแล้วน้องมีนแล้วน้องมีนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
ผมยาวไหม
ก็ยาว
แล้วเขาใครใครเป็นคนถักผมให้เนี่ย
คุณแม่
เหรอ สวยไหม
สวย
สวยมากเลยที
เดียว
อ่ะทีนี้เริ่มเข้าสู่ การทดลองแล้วอ้าวแหวเอาวิธีเล่นนะคะบอกดิ อ่าเริ่มเริ่มเล่นเลยนะคะบอกดิ
เริ่มได้เลยค่ะมากันค่ะ
อ้าวเริ่มเลยค่ะอ้าวเริ่ม อ๋อเขาเล่นอย่างนี้เลย เออเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะ อ่าถ้าหากว่าเป็นเด็กเล็กก็อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับส่วนน้องมีนก็อยู่ในการดูแลของคุณปู่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อ้าวขยับไปทางนู้น อ๋อเขาหมุนแล้วก็ยกเท้าซ้ายขึ้น หมุนไปแล้วยกเท้าซ้ายขึ้น อ้าวแล้วต้องให้เร็วให้เร็วแค่ไหนอ่ะ
มาเร็วแค่นี้ค่ะ
อ๋อเขาทำอย่างนี้แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นยกขาซ้ายขึ้น ขาขวาก็แกว่งขาซ้ายก็ยกข้าม เออเก่งเว้ยเออได้เว้ย เออ อืมเป็นการออกกำลังกาย แต่ผู้ปกครองต้องคอยดูอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่นี่คุณปู่ดูอย่างใกล้ชิดเลย เออ
มันทำแบบนี้
นะ
ขามัน
เหรอโอ้ โอ้ เอาเร็วๆกว่านี้ทีทำเร็วๆทีเอาปึ๊บอ้าวผิดล็อก เก่งมาก <laughs> เออขาขาขวาต้องแกว่งขาซ้ายต้อง ยกอ่า
ค่ะวันนี้น้องมีนฝึกแค่นี้นะคะบายบาย
ฝากกด
จะไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเมย์ด้วยนะคะกำลังใจให้น้อง บายบาย